<coughs> เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเองเขาก็อยู่แล้วนะ ไม่รู้นะครับว่าเสียงจะฟังชัดไหมเนื่องจากว่าผมคือผมใส่หูฟังเฮ้ยมันลอยสูงไปบางทีอ่ะ คือนะฮะก็ <coughs> หลังจาก part ที่แล้วนะที่ผมจะไปสร้างฟาร์ม spawn monster รอไว้นะฮะซึ่งผมก็สร้างเสร็จแล้วนะนอนนอนก่อนแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวต้องนอนก่อนเนาะ เสียงรถอาจจะไม่ค่อยมีหรือไม่ก็มีนะจะไม่ได้แล้วนะ นี่นะผมฟาร์ม spawn monster อยู่ตรงนี้เลยแต่มันใช้งานไม่ค่อยได้แล้วนะฮะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะฮะ แล้ววันนี้เราจะมา ถ้าสังเกตนะขวานทองผมหายแล้วนะเนื่องจากว่าผมไม่ค่อยใช้เนาะ อุ้ยเกือบตาย คือผมจะใช้เป็นขวาน เออแล้วก็ใช้เป็นขวานทองนั่นแหละค่ะเดี๋ยวกลับบ้านก่อนที่ฟาร์ม spawn monster นะแต่มันยังใช้งานไม่ได้ไม่เคยมา เอ เอฟ เค เลยนะครับผม ไม่รู้ผมพูดเร็วเกินไปหรือเปล่านะ แต่คือผมยังไปนรกไม่ได้เลยนะผมก็แบบไปทำแบบอะไรต่างๆไม่ได้นะผมก็มุงปลูกต้นไม้ไว้ข้างล่างนั่นนะฮะ เสียงไม่รู้ว่ามันชัดหรือเปล่าใช้ไมค์อันนั้นอะ ใช้ไมค์ที่หูฟังมีติดมาให้อะครับ คือปลบ นี่ฮะผมก็ได้จับตัวนี้มาแล้วนะครับผมก็ดีอยู่เนาะ นี่ครับบ้านใหม่อยู่ข้างบนนั้นนั่นแหละฮะส่วนนี้คือบ้านเก่านะเดี๋ยวผมต้องมาคราฟขวาน ทำไม พูดเร็วจังวะ อ่าผมต้องมาคราฟขวานก่อนนะครับผม นี่ขวานทองฮะ แต่แต่ เสียงอะไรวะ ข้าขานควางมาเพื่อไปตัดไม้นะเพราะว่าข้างบนอ่ะมันใช้ไม้เยอะมากนะครับแล้วตอนนี้อาหารผมเริ่มหมดแล้วฮะ ไม่รู้เลยนะข้างบนนั่นนะฮะข้างบ้านบนหัวสูงนะฮะ ทำไมเหนื่อยวะเหนื่อยเลยฮะคือผมอาจจะไม่ลงคลิปทุกวันแล้วนะผมไม่อยากว่าผมต้องแบบไปเรียนเนาะแล้วแบบ ก็ไม่มีเวลามาอัดคลิปนะและอย่าง พอในเวลาผมก็ต้องอ่านหนังสือนั่นแหละฮะเนื่องจากว่าผมใกล้สอบแล้วเนาะ เกรดออกมาไม่ดีฮะผมเลยต้องไปอ่านหนังสือเนาะฮะ <coughs> หิวน้ำแล้วนะ แกะ ลูกธนูหมดแล้วนะจากครั้งไม่กี่ part ไม่นานมานี้ที่เราไปนี่มาเนาะลูกธนูก็หมด แล้วนะที่ใช้ไปนะเนื่องจาก ใช้ซิลสไลด์ฮะ ก็มันไม่ได้เปลืองอะไรมาก นี่ตัด เราต้องการไม้เยอะมากนะท่านผู้ชม แค่นี้ สิบหก ผมไม่มีเลเวลเหลือเลยนะ สร้างฟาร์มนี้มันมันทำให้เสียเลเวลเยอะมากเลยนะฮะฟาร์ม spawn monster แต่ผมไม่รู้มันใช้งานได้ไหมเนี่ย มันไม่เห็นมีอะไรใช้งานได้เลย แมงมุมอยู่นั่นน่ะ มันใช้งานไม่ได้เลยอะฮะ ก็เสียดายนะจริงๆ เสียดายที่ฟาร์มใช้งานไม่ได้นะ มีแกะอยู่ฮะ part นี้น่าจะมาสร้างบ้านหลังเดียวเลยนะ หาของฟาร์มหาของสร้างบ้านฮะ อึบ ขวานทอง ส่วนแร่พวกนี้นะครับผมยังไม่ได้แร่ดีๆมาเลยนะ พวกแร่มันหายากนะอ่ะ กินเบอร์ กินเบอร์รี่ป่าก่อน พวกแครอทแครอทปลูกก็ไม่ขึ้นเลย ต้องเข้ามาบ้านเก่าตลอดฮะ ส่วนเหมืองนี่ก็จะน่าจะอยู่ในบ้านเก่าไปตลอดเลยนะ เอาเบอร์รี่ป่ามา จะถามว่าอาร์ค อาร์คสมมติว่าผมจะอัดตอนไหนล่ะ ก็ต้องรอไปก่อนนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้อัดอาร์คมานานแล้ว ยังไม่คิดจะอัดนะเนื่องจากว่าขี้เกียจฟาร์มของ ของยังฟาร์มไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะ ซึ่งเล่นในอาร์คครับผม ก็ อาจจะไม่ต้องคลิปบ่อยแล้วนะผมก็บอกแล้วส่วนในอาร์คนะ ที่ผมไม่อัดมันก็เจอทีเล็ก นะ เพราะว่ามันโหดมากนะทีเล็กมันโหดเลยอัดไม่ได้นะ อืม นี่ฮะบ้านอันใหม่นะ ก็จะเอาของมาแบบนี้เนี่ยฮะต้องคราฟไม้มาก่อนคราฟไม้แล้วโถ กับ หาบล็อกไม้มานะ ไม่ได้สวยมากนะบ้าน ไม่ได้ตั้งใจจะทำสวยฮะ ก็พอแบบหล่อหล่อหล่อเท่ๆอะ ใช้ไม้เยอะไหม บ้านนี้ใช้ไม้เยอะฮะ ตรงนี้ทำหน้าต่างสองชั้น โอเค เออ ค่อยสว่างหน่อย เกลียดเวลามันมืดมากเลยเกมนะ ฝนตกบ่อยจัด ตรงนี้จะเป็นระเบียงหน้าต่างออกไปนะ ผมอยากทำยื่นมากกว่านี้นะ แต่ว่ามันแบบ กลัวมันจะไอ้นี่ไป ถ้ายื่นมากกว่านั้น ดูบ้านไว้ตรงนี้อะ ใช้ไม้เยอะมากนะ ก็ฟาร์มมาเยอะเหมือนพอตัวเลยนะ บ้านไม่ได้จะเอาสวยมากนะ Mini World มันไม่เหมือนกับ Minecraft ตรงที่เวลาคราฟประตูนะ ปกติ Minecraft ให้มาเยอะใช่ไหม แบบให้มาสามอันนะ แต่นี้ให้มาอันเดียว ต้องคราฟอันนี้มาด้วย โอเค เตียงแล้วก็วางไว้ตรงนี้เลยฮะ อ๋อ ดี เราบันไดครับยังไง มาหนึ่งบันไดฮะ เวลาแบบขึ้นแล้วก็ไม่ต้องกระโดดด้วยไง ค่อยมาวางฮะบันได ขอสร้างบ้านก่อน อุ๊บ <coughs> ง่ายเนาะ คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อนะ นอกจากสร้างบ้านอย่างเดียวเลยนะ นี่ผมจะไปสร้างบันไดไว้ข้างนอกตรงนี้ ไม่ได้ว่ะ ต้องทำแบบนี้ให้แบบขึ้นไปเรื่อยๆนะ อ่ะ ตัดตรงนี้ออก ก็จะตัดตก วางหลังคา ก็ตกแล้ว ส่วนพวกท็อตเดี๋ยวผมก็ไปคราฟเอาฮะ ตอนนี้เราขาดแคลนหลายอย่างนะ มันเราไม่ได้มีเวลาไปฟาร์มเลยนะ ส่วนเวลาไปโรงเรียนผมก็ไม่ได้เล่น Mini world เนาะ ไม่ได้เล่น Mini world ฮะ เล่นเกมอื่นไปเนาะ ค่อยได้เล่นแบบ Mini world นะ หลังจากนั้นก็ต้อง ใส่อันนี้มา ก็เอาบันไดมาใส่ฮะ คลิป part นี้น่าจะน่าเบื่อหน่อยนะ เพราะว่าต้องแบบ ทำหลายอย่างเลยนะฮะ ทั้งย้ายของด้วยนะ เก้านาทีแล้วฮะ ต้องเอานี้ขัดต้นไม้กับไม้ เนี่ยกดเข้ามาที่สิ่งก่อสร้าง ได้รัวไม้มาสิบสองอันนะ โอ้ยตก เจ็บเลย เจ็บแล้ว เจ็บแล้ว <coughs> อืม ไม่รู้เสียงมันจะเข้าดีหรือเปล่านะ ใช้ไมค์นะ พูดมาพันกว่ารอบแล้ว มันไม่มีอะไรให้พูดอะท่านผู้ชม มันต้องบ่นฮะ ต้องฟาร์มสปาว เดี๋ยวผมต้องค่อยไปแก้เอาทีหลัง ไม้ไม่พอฮะ มันบอกว่าขาดท่อนไม้ บัวนี้ อ๋อ ขาดท่อนไม้ โอเคได้มาแล้วนะ มันก็ใกล้มืดแล้วนี่ ใช่ไหม เสร็จแล้วบ้าน เออ อือหือ ไม้ตัดมาสามสิบกว่าอันเหลือแค่นี้ ผมต้องเก็บพวกของก่อนนะฮะ อืม แบบนี้แหละ แล้วก็ลงไปข้างล่างไปเอาของมา ท็อต สำหรับท็อตนะก็ยังไม่ได้ปักหมดเลยนะ มีครั้งนึงผมหล่นมาตายตรงนี้ โอ้ย เกือบตก เนี่ยผมหล่นมาตายดูการวางบันไดดิ โอ้ย เกือบตาย เกือบตายแล้ว เบอร์รี่มากระโดดเลย อ่า เกือบตายแล้วฮะท่านผู้ชม ทานมาฮะ มีไม้เหลือไหม ไม่เหลือเลย ทัช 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 ต้องใช้ท็อตเยอะฮะ คือผม คือพวกนี้แถวนี้ยังไม่ได้ปักไฟเลยนะฮะ ไม้ก็ไม่เหลือละ เฮ้ย อะไรนะถ่านเนาะ ไม่ถ่านอยู่ใต้น้ำอะเพิ่งเห็น อันนี้ผมก็ไม่รู้แล้วนะ คือผมก็อยากแบบทำเพิ่มนะ แต่ว่าลงเหมืองมันดูน่าเบื่อในคลิปนะ เดี๋ยวผมต้องไปลงโลกนอกเนาะ <coughs> เสียงไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าในสิบสองนาทีละ คือคลิปพูดลงเหมืองนะผมต้องไปลงนอกรอบอีกแล้วนะ โอเคนะครับผม ดู เสียงเพลง Mini world แบบ มันไม่ดีอ่ะ มันเสียงแบบ มันทำให้เราง่วงอ่ะ ง่วงแล้วน่ะ ส่วนเรื่องอัดคลิปนะผมก็จะเฉพาะตอนวันอาทิตย์กับวันเสาร์เนาะวันนี้วันเสาร์ใช่ไหม เออใช่ วันนี้น่าจะได้ลงของวันนี้เลยนั่นแหละฮะไม่มีแบบ คลาดเคลื่อนนะ นี่ฮะบ้านบ้านอยู่บนดอยสูงมันดีอย่างนึงเราจะมองเห็นทุกอย่างเลยนะ <coughs> บ้านสุดที่รัก แล้วถ่านเราหายไปไหนเมื่อกี้เรา เมื่อกี้เราเอามาเยอะอยู่นะ อ๋อได้ได้มาแล้วแปดอันนะผม แปะตรงห้องตรงนี้ นี่ฮะแล้วเราก็จะแปะตรงนี้ นี่ผมหนึ่ง แปะข้างบนบ้านอีกหนึ่งเลยนะ ส่วนข้างนอกเราก็จะแปะไปฮะแปะไปเรื่อยๆแปะไปรอบๆบ้านนั่นแหละฮะ แปะไม่ให้มอนเกิดนะ เกลียดตอนกลางคืนเวลามอนเกิดสุดอะ อืม อุ้ยจะตาย ก็มีแค่นี้นั่นแหละฮะสำหรับคลิปนี้นะ เราก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ผม